น้ำผึ้ง
น้ำตาลน้ำผึ้งคน
น้ำผึ้งอ๋อ น้ำผึ้งหมดน้ำผึ้งหมดที่เขาว่าน่ะ
มาแล้วคนละน้ำผึ้งนะ
นี่น้ำผึ้งเลวเนี่ย
อ๋อน้ำผึ้งเลว
ผึ้งเลว
ถึงเรือ สักเท่าได้กับตากนี้นะ
พอพ้นถึงปีพ้นถึงทางงานแล้วนะ
อ๋อตั้งหนึ่ง
5โลได้นะ
เนี่ยทางนี้ได้
ถึงปีบถึงปีบ
โลกี่บาทนะครับ
โล70
ตั้งนั้น1 กิโลได้
อีราวๆกะ
ใน
12 โลนะว่าทางนี้
อ๋อ
กิโลนะ
12
อ๋อครับอ๋อที่แสดงว่าตานี้ก็ได้ประมาณ500
500 600อะทุก
หก 600ได้
ได้
อ๋อครับ กับพอได้เบียร์
อยู่ได้นะบ้านเรา บ้านไม่เจ้า
นี่กี่ตอนนะครับต่อได้ตอนนี้
11 ตน
11นะ
ขายได้เดียวกันเลย
อ๋อแต่ว่า
ว่ารู้ละไม่นานชน
ค่ายไปได้กี่บาทเนี่ยค่ายไปไอ้นน
ขายวันนี้เขาไม่มาเอาถ้าเขามาเอามันก็ไม่ปักเคี่ยววันนี้บ่อยๆแล้วเขาเลิกเลยเขาหยุด
อ๋อจากค่ายช็อตนี่ได้กี่บาทได้ครับ
ขายทอดกาทาว่า3 ปีประ 1,050
อ๋อซึ่งนี้เราแสดงว่าเราค่ายชดไปแล้วสักประมาณ500ถึงเราได้นี่600
อืม
กับปัญหาที่เต่าเดิม
ปลาที่เราดื่ม
แต่ว่าไม่ต้องเคี่ยว
ไม่โตเกียวมันเตือมันไม่โดนกันแล้ว
แสดงว่ามีรายได้วันละพัน
ได้แล้ววันพันวัน800ได้ทุกวันเลย
จากตอนโน้ต12 ตอน
ที่แปดต้น
11 ตอน
อืม
โอ้ตอนโน้ต11 ตอนได้วันละพันว่าบาท
อืม
วันละ1,200ใช้ได้ใช้ได้
อืม
ได้กินเองกันนะ
ที่นี่กัน